Skin Dream Clinic ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุน งานฉายภาพยนตร์เพื่อการกุศล เรื่อง วัยอลวน ฮ่า ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าพระหฤทัยเชียงใหม่ เพื่อหารายได้สมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ พร้อมทั้งสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอน แก่นักเรียนโรงเรียนพระหฤทัยเชียงใหม่
สวัสดีค่ะบูธ Skin Dream Clinic นะคะ คลินิกเวชกรรมเฉพาะทางผิวหนังและความงามของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คลินิกเรานะคะให้บริการในด้านการรักษาโรคผิวหนังนะคะ และรวมไปถึงการดูแลผิวหน้ารูปร่างนะคะ แล้วก็ทางคลินิกเราจะมีในส่วนของ Ulthera นะคะเลเซอร์ยกกระชับปรับรูปหน้าแบบองค์รวม และมีในส่วนของโบท็อกฟิลเลอร์นะคะ ที่ช่วยเติมเต็มแล้วก็ลดริ้วรอยด้วย และที่สำคัญน้องใหม่ของเรานะคะ จะเป็นเครื่อง Emsculpt นะคะ เป็นเครื่องลดไขมันพร้อมสร้างกล้ามเนื้อพร้อมๆกันเลยค่ะ